สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารตัวหนึ่งชื่อ พี ซี แอล หรือว่าเอ่อ polycaprolactone กับการนำมาใช้เพื่อฟื้นฟูผิวแถวๆลำคอครับ ซึ่งเราก็มีข้อมูลที่ได้มาศึกษาโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ก็น่าสนใจมากนะคะเรื่องนี้
ครับผม แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็เป็นเหมือนเอ่อบทคัดย่อนนะครับ ที่เขาอธิบายตั้งแต่ว่า พี ซี แอล คืออะไร มีมานานหรือยังทำงานยังไง แล้วก็ผลลัพธ์ผลข้างเคียงต่างๆ มีอะไรบ้าง โดยอ้างอิงข้อมูลจากคุณหมอพัฒนจัก วิภาดากุล แล้วก็มีจากวารสาร The พี เอ็ม เอฟ เอ Journal ด้วยครับ
อ๋อค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันง่ายๆ ว่า พี ซี แอล เนี่ยมันช่วยเรื่องผิวคอได้ยังไง แล้วมีอะไรที่แบบต้องรู้ไว้บ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ถ้าเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับ พี ซี แอล นี่เออจริง ๆ ไม่ใช่ของใหม่ในวงการแพทย์นะ
ใช่ค่ะ ใช่
ข้อมูลบอกว่าใช้กันมาโอ้โห กว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
นานมากนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าเดิมทีเนี่ยเขาใช้ในรูปแบบอื่นเลย อย่างเช่นทำเป็นไหมละลาย
อ๋อ ค่ะ ไหมที่ใช้เย็บแผลอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งเป็นส่วนประกอบในยาคุมกำเนิดแบบฝัง
อือหือ
อันนี้ก็แสดงว่าเรื่องความเข้ากันได้กับร่างกายหรือ biocompatibility เนี่ย คือมันผ่านการทดสอบมาเยอะแล้วล่ะ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก จากข้อมูลที่ได้มาคือการเอาวัสดุที่เอ่อคุ้นเคยกันดีในทางการแพทย์อยู่แล้ว เอามาปรับใช้ในมุมใหม่เพื่อความงาม ซึ่งกลไกสำคัญที่เอกสารเขาชี้ให้เห็นเลยก็คือ พี ซี แอล เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนส่งสัญญาณ ไปกระตุ้นเซลล์ผิวหนังที่ชื่อว่าไฟโบรบลาสต์นะคะ ให้มันตื่นตัวขึ้นมา
ไฟโบรบลาสนี่คือตัวที่สร้างคอลลาเจนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เปรียบเหมือนเป็นโรงงานผลิตคอลลาเจนกับอีลาสตินในผิวเราเลยค่ะ พอ พี ซี แอล เข้าไปกระตุ้นปุ๊บ โรงงานพวกนี้ก็จะแบบกลับมาทำงานอย่างขยันขันแข็ง
อ๋อ ครับ ครับ
ก็จะผลิตเส้นใยโปรตีนสำคัญ สอง ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ผลที่ตามมาก็คือ โครงสร้างผิวเราจะแน่นขึ้น มีความยืดหยุ่นดีขึ้น ผิวตรงคอก็เลยจะดูอิ่มฟูขึ้น ริ้วรอยก็จะดูจางลงเรียบเนียนขึ้นค่ะ
อืมหือ
ซึ่งข้อมูลก็บอกว่ามีภาพเปรียบเทียบให้เห็นผลลัพธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ
ฟังดูเหมือนเราไปปลุกกระบวนการสร้าง ซ่อมแซมตามธรรมชาติของร่างกายเราเองให้กลับมาทำงานดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่ทีนี้เอ่อแน่นอนว่าการทำหัตถการมันก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องพิจารณาควบคู่กันไป ในข้อมูลมีบอกเรื่องผลข้างเคียงที่อาจจะเจอได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะมีระบุไว้เหมือนกัน คือเอกสารก็ให้ข้อมูลไว้นะคะว่าหลังทำเนี่ยอาจจะมีอาการบวม หรือว่าแดงๆ หรือบางทีก็มีรอยเขียวช้ำได้บ้าง
อ๋อครับ
ซึ่งจริงๆ ก็ถือเป็นปฏิกิริยาที่พบได้ทั่วไปนะคะ เวลาที่มีการใช้เข็มฉีดเข้าไปใต้ผิวหนัง ไม่ได้เป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงกับ พี ซี แอล ซะทีเดียว
เข้าใจครับ คือเป็นเรื่องปกติของการฉีด
ใช่ค่ะ แต่สิ่งสำคัญหรือผลลัพธ์หลักที่เราคาดหวังก็คือ การได้คอลลาเจนกับอิลาสตินที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณภาพผิวโดยรวมของเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ช่วยเสริมเรื่องความปลอดภัยนะคะ คือคุณสมบัติที่มันสลายตัวได้เองตามธรรมชาติ
อ๋อ ตัว พี ซี แอล นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัว พี ซี แอล เนี่ยตามข้อมูลคือมันไม่ได้อยู่กับเราถาวรนะคะ แต่มันจะค่อยๆ สลายไปเองตามกลไกธรรมชาติของร่างกาย
อืมอืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่มันเป็นวัสดุทางการแพทย์ที่ออกแบบมาให้ร่างกายจัดการได้อยู่แล้ว
โอเค งั้นสรุปจากการที่เราเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันก็คือ พี ซี แอล เนี่ยเป็นวัสดุที่ทางการแพทย์เขาก็รู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกนำมาประยุกต์ใช้เพื่อกระตุ้นผิวที่คอ ให้สร้างคอลลาเจนอิลาสตินเพิ่มขึ้น ผลก็คือช่วยให้ผิวดูดีขึ้นได้
ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลเรื่องผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ให้เราทราบไว้ประกอบการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ ครบถ้วนเลย แต่มีมุมสุดท้ายที่เอ่อส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจ น่าขบคิดต่อนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือจากจุดเริ่มต้นที่ พี ซี แอล เป็นแค่ไม้ละลาย หรือว่าเป็นตัวส่งยา การที่มาค้นพบว่า เอ๊ะ มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนี่ แล้วนำไปสู่การประยุกต์ใช้ด้านความงามได้อีกเนี่ย มันเหมือนแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในวัสดุทางการแพทย์อื่น ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ
ค่ะ มันทำให้คิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วมันยังมีวัสดุหรือสารอื่น ๆ อีกไหม ที่เดิมทีออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์อย่างหนึ่ง แต่ด้วยคุณสมบัติพื้นฐานทางชีวภาพของมันเองเนี่ย อาจจะนำไปสู่การใช้งานในมิติอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังไม่เคยนึกถึงเลยก็ได้
เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่แบบเปิดกว้างสำหรับการพัฒนาในอนาคตได้เลยนะคะ